สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี รถสวยถูกใจ by โหน่งจีรวัฒน์รถบ้าน แจ็คออโต้คาร์สกลนครครับวันนี้ก็วันที่ห้าวันลอยกระทง ก็ คันนี้นะครับถ้าใครติดตามคลิปอยู่ก็จะเห็นนะครับตอนที่เอาเข้ามานะครับตอนนั้นยังไม่ได้เก็บงานเนาะตอนนี้เอาไปเก็บงานเรียบร้อยแล้วครับก็เอาไปขัดสีฉวีวรรณอ่าขัดไฟตาให้ อ่าจากขี้ตาเกิ่มๆอยู่ครับ โมดิฟายให้แล้วครับ จัดการขัดให้เรียบร้อยแล้วสีก็ขัดให้รอบคัน สีสวยรอบคันพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับล้อแม็กด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น HONDA ACCORD สองจุดสี่ i-VTEC นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันแปด รถบ้านแท้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับดูภายในครับ เพิ่งภายใน ผมบอกเลยว่าคันนี้ภายในงามเลยดีนะครับ ภายในอย่างสวยเรียกไม้แสนแสนกว่านะแสนประมาณแสนสาม นี่ครับเบิ้งดูเบาะครับ ดูเบาะครับ เบิ้งเบาะครับ เบาะสวยๆ เบาะสวยๆแผงคอนโซลคอนโซล เนี่ยสวยนะครับ สวยๆเลยดูตอนหลังนะครับ ตอนสองตอนผู้โดยสารนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ภายในสวยมากนะครับภายในสวยมากนะครับนี่แถวหลังก็มีแอร์ข้างหลังด้วยตัวตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดสี่ นะครับ นี่ ตัวท็อปสุดเลยนะครับตัวนี้ เกียร์ออโต้สวยๆรถบ้านแท้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับปี สองพันแปด อ่าเดี๋ยวดูด้านท้ายแล้วก็ดูห้องเครื่องจะพาชมรถเดิมนะครับรถได้เดิม ความเดิมเนี่ยสุดเดิมจริงๆ เดิมไม่มีชนหนัก ชนหน้าชนหลังไม่มีนะครับอ่านี่การันตีได้นะครับพาดูพาชมครับ นี่ ตูดครับสวยนี่เลนบาร์ตรงนี้อยู่นะครับเม็ดอาร์ค ตูดสวยเลยนะครับ ดูครับ นี่ ตูดสวยมุมสวยซ้ายขวาไม่มีจิ้มมานะครับ ดูช่องยางอะไรครับดูยางช่องใส่ยางอะไรก็ถาดลงถาดรองอยู่ครบสมบูรณ์นะครับรถไม่มีสนิมนะครับข้างล่างนะครับด้านพื้นไม่มีสนิมนะครับ อ่าเขาว่ารถบ้านสกลนครรถสกลนครบ้านเฮาครับแม่นอยู่ว่าคันนี้คันนี้จะเป็นป้ายกรุงเทพนะแต่ว่า ตอนออกเขาออกกรุงเทพมันก็เลยเป็นป้ายกรุงเทพแล้วเขาไม่ได้โอนมาเป็นเข้าจังหวัดสกลนครมันก็เลยเป็นป้ายกรุงเทพบางคนเขาอาจจะคิดว่าเป็นรถกรุงเทพหรือเปล่ารถน้ำท่วมหรือเปล่าบ่ครับรถสกลบ้านเฮาครับ นี่ ดูห้องเครื่องนะครับ นี่ น็อตไม่ขยับนะจ๊ะ น็อตไม่ขยับนะจ๊ะด้านหน้า เดิมๆสวยๆสวยจริงครับ บ่ได้ว่าย่องของเจ้าของครับงามอีหลีรถงามกระบอกงามรถบ่งามกระบอกบ่งามแต่ส่วนมากบ่มีหรอกครับรถงามเพราะว่ารถบ่งามผมบอกเขามาขายนะครับ นี่ สองจุดสี่ i-VTEC นะครับ นี่ กำลังความร้อนทุกอย่างอยู่ครบเลย รวมกัน ราคานะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น เก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เบื้องสีสันครับสวยรอบคันภายในสะอาดสะอ้านสวยด้วยเบาะไม่แตกลายงาไม่ บอกขี้ริ้วขี้เหร่เลยเบาะกับงามนะครับ ผมบอกก็เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเงินแน่นอน ในราคาแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับปีสองพันแปดนะครับ อืมและเป็นตัวท็อปด้วยนะครับตัวท็อปด้วย นี่เบาะสวยแบบนี้เลย ผมบอกเลยว่าที่อื่นนะ ขายสองราคาสองโผแน่นอนนะครับราคาสองโผแน่นอนนะครับแต่ที่นี่ ขายบ่แพงครับราคาแบ่งปันครับ อันใด พอ ขายไวเน้นขายไวอันใดพอแบ่งปันได้ราคาแบ่งปันได้กับแบ่งปันพี่น้องนะครับ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท นะครับ อ่า สนใจนะครับก็ โทรศัพท์สอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก หรือมาดูรถได้ที่ <coughs> รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครครับถนนสายสกลนะครับสกลนะครับไปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตรงข้ามห้างไทยวัสดุสกลนคร อันนั้นจะเป็นแยกไฟแดงแยกใบพัดนะครับแยกเลี้ยวซ้าย จะไป อุดรธานีไปนครพนมเลี้ยวขวาจะไปอำเภอนาแกโคกศรีสุพรรณนาแกแล้วก็มุกดาหาร นะครับเส้นทางนี้นะครับเลี่ยงเมืองนะครับอ่าหรือว่าเส้นทางอ่าเส้นบายพาสนั่นเองนะครับอ่าสนใจหรือไปบุรึกมาบุรึกปักมุดมาไทยวัสดุครับมีตรงข้ามกันเลยนะครับตรงข้ามเลยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่หลุดเลทไฟแนนซ์รับจัดนะครับ ทางเรา อ่ารถปีต่ำแล้วไม่มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ เราก็ขายเป็นเงินสดนะครับ เราก็เลยขายไม่แพงที่อื่นอาจจะมีเขามีไฟแนนซ์แต่เขาจะขายประมาณสองโผแน่นอนราคานะครับ แต่ของเรา ขายเงินสดครับ ราคานี้ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่าสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก หรือเข้ามาหาโหน่งจีรวัฒน์ได้ที่ร้านเลยนะครับ อยู่ประจำทุกวันนะครับอ่าสนใจก็โทรมาก่อนก็ดีครับอ่าสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหม บางคนมาทางไกลไม่โทรมาก่อนนะครับ รถปล่อยไปแล้วขายไปแล้ว มันจะพลาดโอกาสนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้พูดคุยได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก HONDA ACCORD สองจุดสี่ i-VTEC ปี สองพันแปด ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม